มาถึงแล้วนะครับ เคารพประธานในพิธีทั้งหมด ตรง
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในศุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้า นายสุนทรจอมเมือง นายอำเภอละแม ในนามของข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งว่า ตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า 70 ปี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศทุ่มเทกำลังพระวรกาย กำลังพระราชหฤทัย และกำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับการ โดยไม่ได้ทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก ทรงรักและเอื้ออาทรต่อราษฎร ประดุจมารดาที่รักและห่วงใยบุตร ทรงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาพื้นฐานของประเทศ ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ยากของราษฎร และได้ทรงพระราชดำริโครงการต่างๆ หลากหลายสาขาครอบคลุมทั่วทุกด้าน ทั้งการส่งเสริมด้านการศึกษา การประกอบอาชีพ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม ให้ดำรงอยู่เป็นเอกลักษณ์ และเป็นมรดกล้ำค่าของชาติ พระราชกรณียกิจทั้งหลาย ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของคนไทย โดยเฉพาะพสกนิกรผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทห่างไกลเท่านั้น ยังส่งผลให้ประเทศชาติและสังคมไทย มีความเจริญมั่นคงก้าวหน้าตราบจนถึงปัจจุบัน พระมหากรุณาธิคุณล้นพ้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นที่ประจักษ์ซาบซึ้ง และได้รับการเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้าและพสกนิกรไทยทั้งมวล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานอนุญาต นำพสกนิกรทั้งหลายถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุนทรจอมเมืองนายอำเภอละแม ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล
คน
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช
โปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานพร
โปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญพร้อม
ทรงพระเจริญพร้อม
พิพิธพรสวัสดิ์
พิพิธพรสวัสดิ์
พิพัฒนมงคล
พิพัฒนมงคล
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
เปี่ยมพระพลานามัย
พระนามัย
ปราศจากโรคาพาธ
ปราศจากโรคาพาธ
และภัยพานทั้งปวง
และภัยพานทั้งปวง
สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า
สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และพสกนิกรตราบกาลนิรันดร์
และพสกนิกรตราบกาลนิรันดร์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปรีชาชา ราชสุขสราญ
เพราะพระบารมี สิริกิติ์เริงฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสงสองส่องเดือนสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอาวรณ์พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสันดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ